โอเคครับ เจอกันอีกครั้งกับ ApisitOrangeChannel นะครับ วันนี้เรามีภารกิจนักดับเพลิงและกู้ภัยคลองเตยนะครับ ไปตรวจสถานบริการร่วมสำนักงานเขตวัฒนานะครับ ไปติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมฝากไปกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเรานะ ApisitOrangeChannel นะครับ ไปติดตามชมกันครับ ช่วงนี้เราก็มาตรวจสถานบริการในพื้นที่เขตวัฒนานะครับ แถวทองหล่อ ซอยสิบนะครับ พร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและสำนักงานเขต วัฒนา
โอเคครับช่วงนี้เรามาตรวจสถานบริการบันเทิงนะครับ
ร่วมกับ สำนักงานเทศกิจเขตวัฒนา
กับดับเพลิง
สำนักเทศกิจ
คลองเตยนะครับพื้นที่เขตวัฒนา
ของ หน่วยงานเขตวัฒนา แล้วก็สถานีตำรวจภายในพื้นที่รับผิดชอบ ฝ่ายโยธา และหน่วยงาน ต่างๆนะครับที่เข้ามาร่วม พร้อม กัน